สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลรางวัลใหญ่กับ4สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักหน่วยรองที่3บวกหลัก10รองที่2หลักหน่วยรองที่1บวกหลัก10รองที่3หลักหน่วยรองที่2บวกหลักร้อยรองที่1และหลัก10รองที่1บวกหลักร้อยรองที่2ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบยกกันทุกงวดและพิสูจน์งวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น63คูณ6ค่ะเท่ากับ378หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ67คูณ78ค่ะเท่ากับ5226และ10คูณ1ค่ะเท่ากับ10หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น3 0 8 7 2 6 1 และ 5 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก2เท่ากับ2 8บวก1เท่ากับ9 6บวก3เท่ากับ9และ7บวก2เท่ากับ9ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็น0378 5226 0010 3087 2999 7993 และ 1858 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง3รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 2999 7993 และ 1858 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้กันออกกับเลขเด็ดมาเลยแจกกันฟรีๆในงวดที่ 27 กันยายน 2568 เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็น 29คูณ99 ค่ะ เท่ากับ 2871 79คูณ93 ค่ะ เท่ากับ 7347 18คูณ58 ค่ะ เท่ากับ 1044 เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 2 7 1 3 4 0 และ 8 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น4บวก4เท่ากับ8 1บวก4เท่ากับ5 7บวก8เท่ากับ15ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข5ค่ะ และ7บวก3เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0นะคะ เด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 2871 7347 1044 2713 3408 8550 และ 2134 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดแอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย